วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายสงครามสุดมัน จากผลงานของสยุมภู ทศพล ทหารขายชาติ ผมสังเกตดูภูมิประเทศรอบๆข้างเพื่อประกอบการอ่านแผนที่อีกครั้ง พยายามเช็คตำแหน่งที่ตั้งของตัวเอง กับที่หมายนัดพบซึ่งทะมึนลิบๆอยู่เบื้องหน้า ไม่น้อยกว่า 2 กิโลเมตรด้วยความหนักใจกว่าทุกคราว ภูมิประเทศเท่าที่ผมสังเกตเห็นด้วยสายตา เต็มไปด้วยป่าค่อนข้างจะทึบพอสมควร และถ้าผมอ่านแผนที่ไม่ผิด ทิวเขาที่ทะมึนสูงลิบบนเส้นทางโฮจิมินห์อยู่นั้นก็คือ ภูฟ้า ที่หมายนัดระหว่างผมกับผู้หมวดเล่าตง นายทหารแมว สังกัดหน่วยลาดตระเวนหาข่าวของ CIA นั่นเอง CIA จ้างให้ผมเข้าไปทำงานหลังแนวข้าศึก โดยการมอบงานจารกรรมรับสุดยอด และพร้อมๆกับดำเนินการรวบรวมปลุกระดมประชาชนลาวเผ่ายางและไทยดำ ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพรมแดน มารวมกันฝึกอาวุธเพื่อจัดตั้งเป็นกองโจรชาวเขาด้วยค่าจ้างที่จุใจพอสมควร การมีกำลังเพียงหยิบมือหนึ่งอยู่หลังแนวข้าศึก และกำลังหยิบมือดังกล่าวถ้ามีประสิทธิภาพพอสมควร มันย่อมจะสร้างความชิบหายวายวอดให้กับข้าศึกได้อย่างมากมายเลยทีเดียว เสนาธิการของ CIA ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงยอมทุ่มเงินอย่างไม่อั้น เพื่อหวังจะอาศัยกองโจรชาวเขาเดนตายเหล่านี้ก่อกวนและตลบหลังทหาร vietnam เหนือในโอกาสต่อไป ผมเดินแบกถุงทะเลบายหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือ ตั้งเข็มทิศเอาไว้ยังพิกัดที่ตั้งของภูฟ้า เครื่องแบบทหารลาวแดงที่หน่วยเหนือจัดหามาให้เปียกน้ำค้างขึ้นไปหมดทั้งตัว อาวุธประจำกายนอกจากปืน M16 และกระสุนอีก 10 แมกกาซีนแล้ว ผมก็มีเพียงคิงคอบบ้า 3 นัด ขนาดจิ๋วที่มีรูปร่างเหมือนกับไฟแช็ก พร้อมด้วยกระสุนสำรองอีก 6 นัดเท่านั้นเอง ในขณะที่เคลื่อนที่ลุยป่าที่รกท่วมเอวออกไปยังเบื้องหน้า ความกริ่งเกรงและความหวาดกลัว อันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ก็เริ่มเกาะกินหัวใจของผมอีกครั้ง ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาเสมือนหนึ่งรอบกายของผม แวดล้อมไปด้วยวิญญาณร้ายที่มองไม่เห็นตัว คล้ายๆกับมันจะติดตามเคลื่อนที่ของผมทุกฝีก้าว พยายามทำจิตใจให้เข้มแข็งกว่าเดิม เจ้าเสียงลึกลับดังกล่าว ก็ยิ่งทวีติดตามกระชั้นขึ้นมาทุกที ประเดี๋ยวเสียงดังขึ้นข้างหลัง บางทีก็ขวาและซ้าย มีหนำซ้ำบางครั้งก็ดังขึ้นอยู่เบื้องหน้าทำให้ประสาทที่หวาดผวาของผมทำท่าจะเขม็งเกลียวเอาดื้อๆผมพยายามไม่นึกถึงมัน หันไปคิดถึงความร้ายกาจของทหาร vietnam เหนือในขณะลอบเข้าสังหารศัตรู ความกลัวแทนที่จะหดหายไปกลับทวีขึ้นมาอีกจนผมหวาดผวาไปทั้งร่าง แน่นอนเหลือเกินถ้าพวกมันเกิดมาพบผมเดินท่อมๆอยู่ในพื้นที่ของพวกมันเข้าแล้วแล้วก็ ชีวิตอันเสงเข่งก็คงจะหลุดลอยจากร่างกายในทันทีทันใด ค่าหัวของทหารรับจ้างอย่างผมมีราคาถึง 20,000 บาท ซึ่งผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าไอ้มนุษย์บัดซบไร้ประโยชน์อย่างผมเนี่ยมีราคาค่าตัวถึงขนาดนี้เชียวหรือ พอนึกถึงความตายก็ใช้มือข้างที่ว่างแตะคอเสื้อชุดสนามอย่างลืมตัว ปลายนิ้วสัมผัสแคปซูลขนาดจิ๋วที่ซ่อนอยู่ตรงบริเวณปลายปกคอเสื้อ ทำให้ใจคอเป็นปกติขึ้นมานิดหนึ่ง เจ้าแคปซูลดังกล่าวก็คือไซยาไนด์เคลือบน้ำตาลที่จะช่วยให้ผมหมดลมหายใจภายใน 5 วินาทีที่ถูกฤทธิ์ยาของมันวิ่งเข้าถึงหัวใจ แล้วเจ้าแคปซูลดังกล่าวนี้คงจะช่วยให้ผมพ้นจากการทรมานของทหาร vietnam เหนือ ผู้สรรหาวิธีการทารุณแบบแปลกๆจนผมซึ่งเคยผจญมาด้วยตัวเองแล้วถึงกับเสียวสยองเข้าไปถึงขั้วหัวใจ ขอบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังอย่างลูกผู้ชายว่า ผมทำงานบัดซบนี้เพื่อเงิน จากอดีตนักกีฬาทีมชาติผู้เคยตะลุยทั้งเอเชียและยุโรปมาเป็นนับสิบสิบครั้งขึ้นไป เคยสร้างชื่อเสียงและเกียรติประวัติให้กับประเทศชาติพอสมควร แต่และแล้วชีวิตอันรุ่งโรจน์ก็ดับวูบลงเพราะความระยำของตัวเองเป็นต้นเหตุ คนที่รักสุดชีวิตก็อยู่สูงจนเกินเอื้อม ญาติพี่น้องของคนรักมองดูผมคล้ายๆสัตว์เดรัจฉาน วูบหนึ่งของความคิดที่เห็นแก่ตัวผมเกือบจะฆ่าล้างโคตรเสียแล้ว จิตสำนึกครั้งสุดท้ายทำให้ผมต้องเนรเทศตัวเองเข้ามาเป็นขี้ข้าของ CIA อยู่พักหนึ่ง ชีวิตที่ฝากเอาไว้กับเส้นเชือกที่เขม็งเกลียวทำให้ผมลืมอดีตที่ก่อกินใจไปได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เงินเดือนเดือนละ 15,000 บาท พร้อมด้วย overtime อีกต่างหาก ถ้าไม่ตายเสียก่อนชีวิตอันเสงเครงของผมคงจะโสภาสถาพรกับเขาบ้างละกะมัง ปืน M16 ที่สะพายอยู่บนบ่าซ้ายเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกที ส่วนถุงทะเลที่หนักเกือบ10 กิโลไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ ถ้า CIA ไม่ตีราคาค่างวดถึง5 ล้านบาทแล้วก็ ผมโยนมันทิ้งตั้งแต่100 เมตรแรกจากจุดที่ผมลงพื้นแล้ว พิกัด TG 999990 คือจุดนัดพบระหว่างร้อยโทเล่าตง ยอดทหารพรานของ CIA กับทหารรับจ้างไร้สัญชาติและเชื้อชาติเยี่ยงผม ซึ่งขณะนี้กำลังเดินแบกถุงทะเลเหมือนกับไอ้บ้าหอบฟางลุยต้นหญ้าซึ่งรกรุงรังมุ่งเข้าหารากตีนเขาของภูฟ้า ซึ่งทะมึนอยู่ห่างจากผมในขณะนี้ไม่ถึงครึ่งกิโลเมตร ผมนั่งพักเหนื่อยก่อนจะถึงวาระปีนขึ้นสู่ยอดเขา ยอดเขาซึ่งผมกะเข้าคร่าวด้วยสายตาชั้นความสูงของมัน ต้องไม่น้อยกว่า 7,000 ฟิตขึ้นไป สำหรับไอ้ความสูงขนาดนี้ทหารพรานอย่างผมไม่ยั่นหรอกครับใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงผมก็พาเหรดถึงยอดเขาแล้ว แต่ปัญหาที่ผมแก้ไม่ตกอยู่ในขณะนี้ก็คือ เจ้าถุงทะเลที่หนักอึ้งที่วางแอ่งแมงอยู่ข้างตัวของผมนี่เอง มันเป็นเรื่องที่ทารุณพอดูที่ต้องแบกสิ่งของหนักถึง30กิโลกรัมขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงเสียดฟ้าเช่นนั้น ผมแบกเจ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นใส่บ่าซึ่งขณะนี้ด้านและช้ำมันเหมือนกับจะอักเสบเอาเสียด้วย กัดฟันเดินผ่านเส้นทางที่ราบเรียบขึ้นทุกที แล้วในขณะที่ผมเดินเฉียดกอไผ่ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงก็ได้บังเกิดขึ้น เสียงเหมือนกับกิ่งไม้ถูกดีดจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้าดังสนั่นหวั่นไหว ตัวของผมโดนแรงมหาศาลกระชากลอยวูบขึ้นจากพื้นดินในลักษณะเอาหัวห้อยลง ถุงทะเลและอาวุธปืนประจำกายร่วงกลาวอยู่ที่พื้น แม้กระทั่งกระติกน้ำซึ่งเหลืออยู่เพียงค่อนกระติกและผมบังเอิญเปิดจุกทิ้งเอาไว้ก็ราดลงมาเปียกหน้าตาผมเลอะเทอะไปหมด อาการแกว่งอย่างรุนแรงในขณะที่ผมถูกกระชากลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเริ่มเบาบางลงจนผมสามารถตั้งสติ ลืมตาดูเหตุการณ์รอบๆข้างได้อีกครั้ง ผมผงกศีรษะเอี้ยวคอมองดูเบื้องบน ก็มองเห็นข้อเท้าข้างขวาของผมผูกติดอยู่กับปลายกิ่งไผ่ขนาดใหญ่ซึ่งขณะนี้กำลังแกว่งไปมาเนื่องจากน้ำหนักเกือบ80กิโลกรัมซึ่งถ่วงอยู่เบื้องล่าง ครับ หมองูก็ย่อมตายเพราะงูเหมือนอย่างคำพังเพยไม่มีผิด ผมเสียทีโดนบ่วงดักอย่างง่ายๆเข้าให้แล้ว ศัตรูหรือผู้ไม่ปรากฏนามคงจะดัดแปลงกิ่งไผ่ที่มีความแข็งแรงพอสมควร โดยการโน้มกิ่งลงมาจดกับพื้นดินแล้วใช้เชือกทำเป็นบ่วงผูกติดอยู่กับปลายกิ่งไม้ไผ่อันนั้นพอขาข้างหนึ่งของผมสะดุดบ่วงต้นไผ่ก็ดีดกลับ ผมก็เลยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นค้างคาว นอนเอาหัวห้อยลงมารอเวลาถูกเชือดซึ่งก็คงจะไม่นานนักเพราะประสาทหูของผมได้ยินเสียงพูดคุยกันดังแว่วๆออกมาจากบริเวณหลังกอไผ่นั้น มันเป็นภาษา vietnam ที่ผมสามารถเข้าใจทุกประโยค แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังเดาไม่ได้ก็คือผู้ที่พูดภาษา vietnam นั้นเป็นคนสัญชาติใดกันแน่ เพราะตามปกติประชาชนที่อยู่ตามชายแดนที่มีอาณาเขตติดต่อกันระหว่างลาวเหนือกับ vietnam เหนือ มักจะนิยมใช้ภาษา vietnam เป็นภาษาติดต่อค้าขายกันทั้งสิ้น ถ้าเป็นทหาร vietnam เปอร์เซ็นต์รอดของผมก็เหลืออยู่เพียงศูนย์เท่านั้น เหงื่อการแห่งความกลัวเริ่มทะลักออกมาเป็นสาย ผมทอดอาลัยตายอยากในชีวิตมือข้างหนึ่งถูกยกขึ้นมาที่ปกคอเสื้อ จิตสำนึกที่เร้นลับบัญชาให้ผมแกะแคปซูลไซยาไนด์ออกมาเพื่อปลิดชีพตัวเองหยุดสหายยกมือทั้งสองเหยียดลงพื้น เราพอจะพูดกันได้ ถ้าสหายไม่เป็นภัยต่อพวกเรา ภาษาแมวที่เฉียบขาดและดุดัน แว่วกังวานอยู่ข้างๆหู ผมทิ้งมือลงไปอย่างกับเป็นอัตโนมัติ ชั่วอึดใจ ผมก็ได้ยินเสียงออกคำสั่งให้ดึงกิ่งไผ่ลงมา ความรู้สึกต่อมาก็คือ ตัวของผมค่อยๆถูกหย่อนลงมากองกับพื้น และก่อนที่ผมจะทันเคลื่อนไหวอะไรต่อไป มือทั้งสองข้างที่เป็นอิสระอยู่ ก็ถูกบุคคลหนึ่งในกลุ่มนั้น ปาดเข้ามาล็อกและมัดข้อมือผมติดกันด้วยความรวดเร็ว จนผมไม่ทันจะขยับตัวด้วยซ้ำไป กิ่งไผ่ถูกดีดขึ้นไปเหมือนอย่างเดิม ส่วนผมโดนมัดทั้งมือและเท้า นอนตะแคงตัวอยู่ที่พื้น ภาษาแมวที่เฉียบขาดออกคำสั่งขึ้นอีกครั้ง ค้นตัวมันดูให้ทั่ว เฮ้ย หยิบ M16 กับถุงทะเลนั่นมาให้หมดก่อน จากคำพูดประโยคสุดท้ายของบุคคลดังกล่าว ทำให้ขวัญและกำลังใจของผมดีขึ้นเป็นกอง ถ้าบุรุษแมวผู้นั้นมียศทางทหารเป็นผู้หมวดอย่างที่เขาอ้าง แน่นอนเหลือเกิน บุคคลผู้นั้นก็คือ ร้อยตรีเล่าตง นายทหารพรานสัญชาติแมว สังกัดชุดลาดตระเวนหาข่าวของ CIA ซึ่งเป็นบุคคลที่หน่วยเหนือจำเพาะเจาะจงให้ผมมาพบเพื่อแผนการลับสุดยอดนั่นเอง ทั้งๆที่ความคาดคะเนของผมอาจจะถูกต้อง แต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าก็ไม่อยู่ในวิสัยที่ผมจะต้องแสดงตัวออกไปเช่นกัน ความรอบคอบทำให้ผมต้องสงบปากสงบคอรอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไป